สวัสดีครับ อยู่กับหนุ่มก็อตสายจกครับ วันนี้จะพามาชม ขุดบ่อนะครับ ขยายบ่อ จากบ่อเดิมที่เคยขุดไว้ เมื่อปีที่แล้วครับ สี่เมตรคูณหกเมตร ทีนี้น้ำไม่พอใช้ครับ น้ำไม่พอรดต้นไม้นะครับ เก็บน้ำน้อยๆนะครับ เจ้าของที่ก็เลยต้องการขยายบ่อเพิ่มนะครับ ทีมงานเราก็มาจัดให้ครับ ได้มาจัดให้เขาจ้างมานะ <laughs> จ้างมาขุดเพิ่มครับ วันนี้ก็อยู่พระรามสองครับ แถวท่าข้ามนะครับ เป็นงานขยายบ่อหกล้อทอยดิน ปากบ่อนะครับ หกล้อหนึ่งคันครับ กับ เอ็น พี อาร์ อ้าวจอดมุมนู้นนะลูกพี่ โอ้ยขี้เกียจเลี้ยว เอาจัดให้ น้ำออกแล้วครับ น้ำออกเยอะครับ ขุดยากหน่อยนะครับ เป็นดินถมใหม่ด้วยครับ ดินไม่ใช่ดินเดิมครับ จะขุดยากๆหน่อย ต้องแต่งให้ดีนะครับ ไม่งั้นพังหมดครับ สไลด์ แต่ก็สไลด์อยู่แล้วครับ ดินพวกนี้ ถ้าไม่ได้รีดอัดแน่นๆนะครับ ไม่เน้นสวยครับ แต่ก็ต้องการสวยอยู่นะ <laughs> ก็อยากให้มันออกมาสวยครับ จะได้มั่นใจในฝีมือตัวเองหน่อยครับ <laughs> ล้อก็จะมอมแมมหน่อยนะครับ ดินแดงด้วย มือใหม่ครับ ต้องขออภัยนะครับ ติชมกันได้ครับผม สำหรับหนุ่มก็อต ชมหรือแนะนำ ว่ากันไปครับ วันนี้ก็น่าจะเป็นวันตรุษจีนนะครับ หลายๆบริษัทก็น่าจะไหว้ แม่ยานางหรือ ไหว้ ต่างๆนานานะครับ ไอดินปากบ่อครับ ที่เทดินก็อยู่นู่นนะครับ ริมกำแพงฝั่งนู้นนะครับ ใช้เป็นดึงขึ้นดึงลงนะครับ หนุ่มก็ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ มาอัปเดตให้ดูเฉยๆนะครับ ขุดบ่อสไตล์มือใหม่นะครับ น่าจะเป็นบ่อที่สี่หรือบ่อที่ห้าของหนุ่มก็อตนะครับ แต่ขับรถมา ยังไม่เก่งครับ ประสบการณ์ยังไม่เยอะต้องขออภัยด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ